เคยเห็นไหมครับ Alphard แบบ วี ไอ พี ก็คือฟังก์ชันจัดเต็มนั่งสบาย ขับสบาย หลับก็สบาย แรงม้าก็เยอะอย่างคันนี้สามร้อยม้าเลยนะครับ แต่ว่าราคาของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ยิ่งเปิดตัวมาแพงนะ ก็ยิ่งราคาหายไปเยอะ เบื้องต้นหายไปสามล้านห้านะครับ เปิดตัวมาห้าล้านห้าวันนี้เหลือแค่สองล้าน รถคันนี้คือ TOYOTA Alphard สามจุดห้า VIP Excutive Lounge รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ไมล์แสนห้านะครับ สภาพรถก็เดี๋ยวผมพาชมแล้วกัน เบื้องต้นผมบอกก่อนว่า ผมได้เอารถคันนี้ test ขับแล้วก็คือไปส่งรถให้ลูกค้านะครับ ก็เลยเอาคันนี้ขับไปรับพนักงานกลับนะครับ ก็ต้องบอกว่าพละกำลังดีมากเลย ที่สำคัญคือตอนขากลับอ่ะ ผมหลับกลับเลย ไปนั่งเบาะหลังแล้วก็นอน ตื่นมาอีกทีอ้าวถึงแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมพาชมสภาพรถคันนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นก็ต้องมาดูสภาพสีก่อนเลยนะครับ คันนี้รถสีขาวนะครับ ดูเลยนะครับ โครเมียมไม่มีรอกไม่มีแตกนะครับ ด้านล่างไม่มีแตกเลยนะครับ ตัวล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้ออัลลอยนะครับ เป็น two-tone นะครับ ดูด้านหน้าด้วยนะครับ ล้ออัลลอย two-tone นะครับโอเคนะ สภาพสวยเลยไม่มีเบียดนะครับ ถัดมาดูสภาพสีฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ สวยงามโครเมียมไม่มีรอกไม่มีแตกนะครับ แล้วก็เอาผาดเนี่ยที่มันนิยมก็เพราะว่ามันขับง่ายนะครับ ผู้หญิงขับได้นะนี่ถ้านั่งขับขี่ก็คือนั่งอยู่หลังตัวล้อ feeling เหมือนขับรถเก๋งรถทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยแล้วผมให้ดูเบาะเบื้องต้นคุณเคยเห็นไหมปกติเอาผาดอ่ะมันจะมีรูตรงกลางให้เดินไปขึ้นด้านหลังเนาะอันนี้ไม่มีนะครับ เบาะสองตัวคือเต็มพื้นที่นั่งสบายสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบ safety ก็แน่นอนนะครับ ก็มีมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ปิดมาชนนะครับเขาก็จะเด้งกลับไปนะครับมาดูด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ sequential นะครับไฟส่องสว่างก็จะเป็น แอล อี ดี นะคันนี้มีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ให้มาพร้อมนะครับอ่ะเปิดห้องเครื่องดูกันนะครับ นี่แหละครับ เห็นเลข วี หก ไหมครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สามพันห้าร้อย ซีซี วี หก พละกำลัง สามร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ ต้องบอกเลยว่าเอาผาดคันนี้นี่พละกำลังเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของแรงบิดคือ สามร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ คันนี้ได้เกียร์แปด speed นะครับอ่ะแล้วก็ดูโครงสร้างต่อนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ แผงข้างด้วยเช่นกันนะครับ เอามือลูบดูได้เลยนะครับ วิธีการดูรถเนาะหมุนๆอย่างนี้นะ ลงไปหมุนอย่างเงี้ย ดูว่ามีรอยขรุขระแล้วก็ถ้าไม่มีก็คือน็อตไม่เคยไขนะครับอ่ะดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับน็อตไม่มีแกะเนาะแผงข้างด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าทำไมผมถึงให้หมุนอย่างนี้รู้ไหม เพราะต่อให้เขาเคยถูกไขแล้วถูกเอาสีมาทาทับอ่ะเอามือจับยังไงก็รู้สึกนะครับ อย่างเงี้ยไม่เคยไขนะอาคมๆนะครับโอเคนะคุณผู้ชม โอ้แต่ว่าต้องบอกว่าวันที่เอาไปลองขับนะครับ ก็ไปประมาณ เก้าสิบกว่าโลร้อยโลไปกลับประมาณสองร้อยโลนะครับเติมน้ำมันไปพันหนึ่งน้ำมันไม่หมดนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนชอบรถประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ก็ผมวิ่งแล้วได้ประมาณสิบโลลิตรนะครับแต่ว่า ถ้าในเมืองอาจจะได้น้อยกว่านั้นนะครับแต่ถ้าเอาเรื่องกำลังการเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แรงดีมากๆนะฮะ ถัดมาดูกันต่อนะครับนี่ครับ มี Blind Spot Monitoring ให้มาพร้อมนะครับ ถัดมาดูภายในกันบ้างสภาพภายในนะครับนี่เลย สวยงามมี Memory สามตำแหน่งนะครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับสภาพสวยอยู่พวงมาลัย multifunction นะครับ การ cruise control อยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับสภาพเบาะ feeling เหมือนนั่งโซฟาขับรถและที่สำคัญคือเขามีลมเบาะด้วยนะตัวนี้เห็นไหม นี่ให้ดูปุ่มลมเบาะอยู่นี่เห็นไหม สามารถเอาลมเย็นลมอุ่นได้นะครับมาดูเบาะแถวสองกันบ้างคุณเคยเห็นไหมนี่เอาผ่านปกติมันจะมีรูตรงกลางใช่ไหมอันนี้ไม่มีเพราะว่าเบาะเขาเนี่ยเป็นแบบ captain seat แล้วก็เป็น วี ไอ พี จริงๆนะครับอ่ะเข้ามาดูเดี๋ยวผมให้ดูอะไรก่อนนี่ตัวเบาะเขาเนี่ยปุ่มเนี่ยจะมีมาให้เยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลมเบาะนะครับเอนเบาะนะครับหรือนี่ตัวรองต้นขานะครับ เอาขึ้นมาเสร็จใช่ไหม ผมเอาขึ้นแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ปรับได้ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อ่าเราจะขึ้นไปนั่งเบาะแถวสามอย่างไรนะครับนั่งอย่างไรนี่กดปุ่มด้านข้างตรงนี้ นี่เห็นไหมเบาะเขาจะเริ่มพับแล้วนะครับรอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็สามารถดึงได้เลย เรียบร้อย ขึ้นไปนั่งเบาะแถวสามได้นะครับ อ่าเวลาจะพับคืนก็กดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ดันกลับไปได้เลย สะดวกสบายมากๆนะครับมามาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพด้านหน้าก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สภาพฝั่งนี้บ้างนะครับสวยงามนะครับคอนโซลต่อเลยนะครับ เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันแล้วก็มีลมเบาะด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะประตูสไลด์ไฟฟ้า test เลยใช้ได้ทุกฝั่งปกติหมดเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวปรับเบาะก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับมีทั้งสองตัวแยกกันเลยนะครับ อาถัดมามาดูด้านหลังต่อเลยครับ นี่ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ sequential ด้วยเช่นกันแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้มานะฮะ กล้องมองหลังอันนี้มีอยู่แล้วนะครับนี่โลโก้เท่สุดๆนะ วี หก นะครับ วี หก ปกติเอาผ่านที่เราเห็นทั่วไปก็ ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์นี้นะครับต้องบอกว่า มีไม่กี่คันนะ แต่ว่าบอกเลยว่าหรู เร่งสนุกขับเองก็สนุก ถ้าให้คนขับรถขับให้ก็สามารถสั่งได้รีบไปหน่อยพี่รีบไปให้ถึงหน่อยนะให้คนขับรถสามารถขับแบบแรงๆได้ด้วยนะครับเพราะแรงมาเยอะนะนี่ Alphard Executive เรานะครับอ่ะเปิดฝาท้ายเลยนะครับ เนี่ยครับเบาะก็เป็นเบาะสามแถวปกตินี่แหละครับนะครับแต่ว่าแถวสองเนี่ยก็ นั่นแหละครับจะนั่งได้สองคนนะตามปกตินะครับนี่เบาะแถวสามตามปกติเหมือนเดิมนะครับสามารถปรับพับได้ก็เลื่อนลูกศรมาแล้วก็ ดึงเสร็จแล้วก็ดึงเบอร์สองนะครับก็จะพับขึ้นไปได้นะครับตามปกตินะครับ โอเคนะครับให้ดูสภาพพรมด้านใต้นะครับนี่พรมสองชั้นนะครับ อันนี้ นี่สภาพพรมสวยงามนะครับแล้วก็เช็คล้ออะไหล่ก่อนนะครับ ยังอยู่นะครับ โอเคนะเพดานสวยๆเลยนะครับ แล้วก็น็อตฝาท้ายนะครับคันนี้น็อตฝาท้ายก็ไม่มีแกะขันไขนะครับ โอเค อ่ะฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ มาครับเราขึ้นนั่งเบาะแถวสองกันนะครับ ขึ้นง่ายเลยนะครับ ขึ้นมานั่งนะ เหมือนเดิมนะครับ Alphard ก็จะมีไฟ ambient light นะครับซึ่งเปลี่ยนสีได้ตามปกตินะครับ นี่นะเปลี่ยนสีได้ตามปกตินะ อ่ะสีนี้แล้วกันหวานๆนะครับแล้วก็มีระบบฟอกอากาศ nanoe นะครับอันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวซันรูฟก็มีปกตินะครับแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับนี่ เออสมมุติว่าผมจะเอนแล้วกัน เป็นไฟฟ้านะดูนะเป็นไฟฟ้าแล้วก็นี่ นี่ครับปรับตัวรองต้นขานะครับขึ้นมาเห็นไหมครับ ผมว่าจะเป็นคนตัวสูงหน่อยนะปรับประมาณนี้เนาะ มันลองแค่น่องนะอยากให้มันไปลองตรงไกลๆหน่อยก็ปรับตรงนี้ไป ก็จะ relax หน่อยนะครับ relax เป็นการ relax นะครับแล้วก็มีลมเบาะอันนี้ก็สบายแล้วแล้วก็บางคนอยากจะนั่งทำงานใช่ไหมก็ยังไงดีอะ เอาตัวนี้ขึ้นมานี่มีโต๊ะด้วยนะครับสามารถนั่งทำงานได้นะ สะดวกนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่มีที่วางแก้วแยกต่างหากนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพโดยรวมเนี่ยยังสวยงามนะแอร์แบ็กก็มีหมดเลยนะ Side Curtain Shield Airbag ก็มีมาให้ม่านข้างก็มีมาให้นะครับนี่นะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับตัวรองต้นขาลงแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นี่ สบายนะ เดี๋ยวผมจะมีภาพที่ผมเดินทางไปส่งรถให้ลูกค้าให้ชมกันด้วยนะครับ โอเคไปครับไปเบาะหน้ากันนะครับ ไปขึ้นเบาะหน้ากัน นี่ครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับ ขออนุญาตขึ้นนั่งนะครับ อ่าแล้วก็พระเอกของอัลพาร์ดเนาะแน่นอนอยู่แล้วบริเวณนี้นะครับ ก็คือบริเวณปุ่มเนาะเห็นไหม อ่าปิดเลย นี่ประตูหลังปิดให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่า นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในรถนะครับอ่าหน้าจอนี่นะครับก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ของผมอยู่ด้วยซ้ำนะครับ เพ <laughs> ราะว่าเอาไปขับมาวันก่อนนะครับยังเชื่อมอยู่เลยนะครับ อ่าถัดมาไปดูนี่กันดีกว่านี่กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงไม่พอดูนะครับหนึ่งสองสาม มีกล้องให้มาด้วยนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวมองไม่เห็นจะวางของอะไรก็ตามนะครับยังไงแล้วก็มองเห็นข้างหลังนะครับอ่าถัดมาดูกันต่อนะครับ นี่นะเครื่องเสียงก็เป็นของ เจ บี แอล นะเสียงดีมากๆเลยนะครับแอร์เป็น Dual Zone มีระบบ auto แล้วก็มีระบบฟอกอากาศ Nano E นะครับ นี่เกียร์นะครับแปด speed นะคุณผู้ชมเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮอันนี้ก็เหมือนเอาผ่านทั่วไปตามปกติอ่ะเดี๋ยวผม test ตรงนี้ก่อน อ่าล็อกได้ตามปกตินะครับนี่ลมเบาะนะครับ ลมเบาะหรืออยากอุ่นเบาะก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับที่วางแก้วนะครับ ไอตัวอุ่นเบาะเนี่ยถ้าฤดูหนาวอาจจะได้ใช้นะฤดูหนาวอาจจะได้ใช้ช่วงเช้าๆนะอ่าแล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากเลยก็คืออย่างนี้ สามารถเปิดได้จากสองฝั่งนะครับเห็นไหมครับเปิดได้จากสองฝั่งนะ แล้วก็มี wireless charger ให้มาด้วยนะครับ ตัวเบาะฝั่งนี้ผมมีปุ่มฝั่งนี้ไว้กดนี่ ช่วยปรับด้านข้างได้บางทีเดินทางกับลูกให้ลูกนั่งหน้าคู่เราแต่ผมเชื่อนะเด็กเล็กๆอ่ะ ถ้าขับรถอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมนั่งหน้ากับเราก็ชอบไปนั่งข้างหลังตอนเด็กผมก็เป็นนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมพวงมาลัยก็นี่สภาพสวยงามนะครับไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันนะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันนะครับ นี่นะครับปุ่มนี้นะครับพอกดนะครับเขาจะทำให้เบาะแถวหลังนะครับอ่ากลับไปอยู่ใน position เดิมเลยนะครับไม่ใช่หันไปดูนะเมื่อกี้ตอนผมลงมามันยังกลางอยู่อะไรอยู่เนาะตอนนี้คือมันเรียงเท่ากันเป๊ะเลยนะแล้วก็ที่รองต้นขาอยู่ใน position ปกติหมดเลยนะครับ โอเคนะเช็คเพดานก่อนว่าไม่มีรอยเจิมจริงๆแล้วก็นี่นะครับไฟส่องสว่างใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสภาพดีนะครับแต่ว่ากินน้ำมันหน่อยแล้วกันนะครับคันนี้มาได้เวลา เดี๋ยวผมพาไปดูเหตุการณ์ที่ผมพาคันนี้ออกไปขับเล่นมาแล้วกันนะไปกับประมาณสองร้อยโลนะครับนี่น้ำมันก็ยังเหลือนะครับก็มาครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันนะครับ มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับเจ้า Alphard ตัว Executive Lounge คันนี้นะครับวันนี้บังเอิญจะไปไกลหน่อยเพราะว่าเราจะมีไปส่งรถให้ลูกค้าอยู่ที่นครปฐมกำแพงแสนเกือบเกือบจะถึงกาญจนบุรีนะครับก็ประมาณไปกับสองร้อยกิโลจะได้รู้เลยว่าอัตราบริโภคน้ำมันของเจ้า Alphard คันนี้กี่กิโลนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือรถที่เตรียมจะนำไปส่งนะครับเดี๋ยวเราจะพาเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้ไปส่งให้ลูกค้านะครับแล้วก็เราจะได้ test รถเจ้า Alphard คันนี้ไปในตัวด้วยนะครับไปพร้อมแล้วออกเดินทางครับ ตอนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด ปิดนะครับ วันธรรมดาไม่ให้ขึ้น เราก็ต้องมาเส้นทางที่เป็นถนนแบบ ระหว่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้น สามสี่หก นะ อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เกี่ยวกับเจ้า Alphard คันนี้ก็คือพละกำลังอะเยอะมากๆนะครับ พละกำลังเยอะ ผมว่าแทบจะแตะคันเร่งแบบนิดเดียวเอง ผมวิ่งอยู่ แปดสิบ เนี่ย รอบอยู่แค่พันกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ช่วงล่างเนี่ยมันนุ่มนวลมากๆ บวกกับว่าอย่างที่ผมได้แจ้งไปมันมีลมเบาะเนาะ มันทำให้การขับเดินทางนั่งเดินทางไกลๆเนี่ย มันแบบสบาย มัน มันเย็นอะตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันเย็นนะ มันไม่อับนะครับ ร้อยหนึ่งเนี่ยก็ยังรอบไม่ถึง สองพัน เลยนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ภายในบ้านลูกค้าแล้วครับ ซึ่งขามาผมเป็นคนขับมาเนาะ เดี๋ยวขากลับผมจะลองนั่งเบาะข้างหลังกลับดูเบาะ Executive เรานะครับ เดี๋ยวขากลับผมจะลองนั่งกลับนะว่า feeling การนั่งเป็นยังไงบ้าง แต่ขามาเนี่ยขับสบายกำลังมี แต่ก็ไม่ได้ใช้กำลังอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ขับสบายๆร้อยร้อยยี่ประมาณนี้นะครับ มาเราเดินทางกลับกันได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า feeling การนั่งเป็นยังไงบ้าง ปกติทดลองขับให้ดูอย่างเดียวนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ไม่ตอบโจทย์เรื่องการประหยัดน้ำมันละกัน แต่ตอบโจทย์เรื่องของความสบายเรื่องของพละกำลังนะครับ ย้ำอีกที รถคันนี้คือ TOYOTA Alphard ตัว สามจุดห้า VIP Excutive เรารถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาออกใหม่ ห้าล้านห้า วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ สองล้านสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจรถ Toyota Alphard ผมยังมีให้เลือกหลายคันนะ ทั้งไฮบริดทั้งน้ำมันล้วนนะครับ รถศูนย์ไทยนะครับ มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ อย่าลืมนะครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ